มาถึงคุณพรเทพชัยราชครับคุณหนุ่มครับคุณหนุ่มนี่มี ปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงแล้วก็เบาหวานนะฮะเดี๋ยวต้องถามคุณหนุ่มก่อนว่าเบาหวานกับความดันโลหิตสูงอันไหนมาก่อนกันฮะ
อ๋อความดันโลหิตสูงมาก่อนครับ
ความดันโลหิตสูงมาก่อน
ครับ
มาจากพฤติกรรมไหมฮะ
เออ <laughs> ก็ไม่ทราบครับก็ มันเริ่มมีอาการมาแล้วก็เลยไปหาคุณหมอครับ
ปกติตรวจร่างกายประจำไหมฮะ
แล้วก็ไปตรวจ ก็ตรวจทุกๆ6 เดือนของบริษัทนะครับ
ทุกๆ6 เดือน
ใช่ครับ
ก่อนหน้าที่จะรู้ว่าเป็นก็ร่างกายปกติ
ก็ปกติไม่ได้ปกติก็ไม่ค่อยป่วยอะครับ
ไม่ค่อยป่วยอ่าฮะเสร็จปุ๊บมีอาการอะไรถึงไปตรวจ
ครับ มันมึนหัวบ่อยครับ
มึนหัวแบบ
ใช่ครับ
เหมือนปวดหัวธรรมดา
เหมือนปวดหัวจะปวดอย่างเงี้ยครับจะมึน มึนแล้วต้องนอนสัก
ทานยาแก้ปวดก็ไม่หาย
ไม่หายอะครับ
อ่าฮะ
ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็นความดันสูง
สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ โอ้นั้นผมสูงมาก190ครับ ก็
อุ้ย
ฮะคือปล่อยคือปล่อยไว้จนก็โดนคุณหมอก็ตำหนิมาเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเนี่ยร่างกายแข็งแรงปกติดี
ก็ไม่ได้ ใช่ครับใช่
ความดันอยู่ระดับเท่าไหร่ฮะ
อืม ไม่ก็อยู่ตอนที่ไปวัด ตอนก่อนที่จะเริ่มเป็นที่ผมเป็นมา2 ปีกว่าก็ปกติก็อยู่ประมาณ160ประมาณครับประมาณนั้น ก็คือไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
ก็สูงนะฮะอาจารย์สูงไหมฮะ
ครับ นี่ ครับ
คือกำลังสงสัยอยู่ว่าตรวจ
ครับ
ทุก6 เดือนแล้วตอน160หมอไม่แนะนำเหรอคะว่าจะต้องทำยังไง
ครับ คือตอนนั้นไม่ผมไม่ค่อยได้สนใช่ไม่ค่อยพูดง่ายๆไม่ค่อยใส่ใจนะครับคือแต่ทำงานอย่างเดียวคือก็ไม่ค่อยได้และอย่างเรามั่นใจว่าเราแข็งแรง
ไม่ค่อยใส่ใจ อืม เพราะมันไม่ส่งผลอะไรฮะอาจารย์
ครับคือตอนนั้นมั่นใจว่าแข็งแรงก็ไม่
อืม
ได้ครับ
อ่า
จนมาเป็นได้2 ปีก็ไปหาหมอก็คุณหมอก็ให้แนะนำให้ลดอาหารลดอะไร
ออกกำลังกายไหมฮะ
ครับ ออก ก็น้อยครับเพราะว่าช่วงนั้นผมทำงานเกี่ยวกับไฟแนนซ์คือมันไม่แน่นอนพี่
น้อย อืม
เวลาไม่ค่อยแน่นอนบางทีลูกค้านัด6 โมงทุ่มมันไม่แน่นอน
อืม
ก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับก็อาศัยทานยามาตลอด
ครับ ก็คือระหว่างที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ก็มีบ้างก็ ดีบ้างไม่ดีแต่ถ้าคุณหมอก็จะตำหนิเรื่อยว่าจะต้องเช็คทุกเดือนนะครับไปครับครับ
อ่าฮะ แล้วเป็นมากี่ปีถึงเบาหวานตามมา
สอง เบาหวานนี่คือล่าสุดเป็นเบาหวานในช่วงปลายปลายปี56นะครับ คือเป็นเบาหวานก็คล้ายๆเหมือนกันอีกอะก็ไม่รู้ตัวหรอกก็ไปพอดีรู้สึก คือตอนนั้นฉี่บ่อยแล้วร่างกายมันจะโทรมอะครับ
ครับ
ก็เลยไปหากลับไปหาคุณหมออีก
ฉี่บ่อยวันละกี่ครั้งฮะ
กลางคืนเนี่ยสี่เลยนะฮะ
ฮะ กลางคืน
ซึ่งผิดปกติมากเลยฮะ
กลางคืนลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำสี่ครั้ง
แล้ว ใช่ครับ
อืม
ครับ
อ
ผิดปืกติคือเวลาเหมือนกับว่าเรา
ม
นอนไม่เต็มตื่นนะพี่มันเวลาจะหลับมันก็ลุกขึ้นมาฉี่จะหลับก็ลุกขึ้นมาฉี่ครับ
อืม
รู้สึกนอนไม่เต็มตื่นว่าร่างกายมันก็เพลียก็ ไปหาหมออีกครับวันนี้คุณหมอเขาตรวจก็มาเจ
อืมแต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เจอ
อเบาหวาน ไม่เจอเหมือนกันใช่ครับ
เอ๊ะจะแล้วพฤติกรรมส่อแววว่าจะเป็นไหม กินของหวานไหม
ก็ มีครับก็ครบทุก ของหวาน
ทุกอย่าง
ครับครบหมดเลยครับ
<laughs> อะไรของหวานของมันนี่ชอบหมดเลย
ครับ ครับครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นพอไปตรวจก็เจอน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ
ครับ เออ ร้อย160นะครับเดี๋ยวนะมันคือคุณหมอเขาบอกเริ่มที่จะเข้าแล้วอะครับก็คือไปหาคุณหมอก็คือมันไม่ดีขึ้นนะฮะประวัติอะเขาว่าคุณหมอเขาก็เลยแบบเขาก็เลยบอกคุณไม่มีอะไรคือมันไม่มีอะไรอะ
อืม
อย่างอื่นยังมีอะไรนี่ไม่มีอะไรเลยคือโป๊ะแล้วไปเลยคือเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
อ๋อคือถ้าเส้นเลือดแตกปุ๊บ
ใช่ครับ
สมองก็ไปด้วยเลย
ใช่ครับ
เออ
เราต้องดูแลตัวเองยานี่แค่ช่วยในระดับหนึ่ง
คุณหมอให้ยามาทาน
ครับ ครับก็
ลด
มียาความดันกับยาเขาเรียกอะไรนะละลาย เลือดครับครับ
ละลายริ่มเลือด
ครับครับแล้วก็ตอนหลังก็เพิ่มเบาหวานมายาเบาหวานมาอีกครับ
ครับแล้วให้เปลี่ยนพฤติกรรมยังไงบ้างครับ
ก็ลดอาหารก็คือออกกำลังกายลดอาหารมันลดเค็มลดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างจะหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
ก็คือสุดท้ายแล้วคุณต้องควบคุมสองโรค
ครับ
ก็คือทั้งความดันโลหิตสูง
ใช่ครับ
แล้วก็เบาหวาน
ครับอันนี้ตัวความดันเนี่ยคือคุณหมอเขาบอกว่าความดันเป็นที่มาของหลายๆโรคนี่ผมเจ็บหน้าอก ไปวัดหัวใจ3 ครั้งก็ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ ก็
อืม
แต่มันเจ็บอันนี้ก็คุณหมอก็บอกว่าโรคมันเกิดมาจากความดัน พอเป็นความดันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอย่างอื่นตามมาหมดแต่ตอนแรกผมกลัวจะเป็นโรคหัวใจแต่ก็ตรวจถึง3
อืม ครับ
ครั้งเช็ค3 ครั้งก็ไม่มี
ก็ไม่เป็น
ครับก็ไม่เป็นคือเหมือนกับว่าพอเป็นความดันแล้วมันร่างกายมัน ปวนหมดอะคุณหมอเขาบอกครับ
มามันรวนไปหมดเลยอ่าฮะ
ครับใช่ครับผมรวนไปหมดตอนหลังเริ่มกลัว กลัว ก็ทานก็หลายๆอย่างนะครับก็ทานมาก็เริ่มกลัวแล้วฮะกลัว
<laughs> อ่าฮะ ยาเริ่มกินละ
ครับเริ่มกินเริ่มก็
เริ่มปรับพฤติกรรมไหม
พฤติกรรมก็ปรับแต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงคือเราเป็นแบบ ทำงานไม่เป็นเวลาด้วยแล้วเราก็ค่อนข้างแบบไอ้นี่ด้วยฮะไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่
อ่า
นะฮะแต่ว่าแต่เน้นเรื่องยาตอนนี้จะมาทานเรื่องยา
เรื่องยาที่ใส่ใจมากขึ้น
พฤติกรรมก็มีบ้าง ใช่ครับใช่ครับครับ
อ่าฮะแล้ว อาหารเสริมชนิดอื่นล่ะ
ก็มีทานมีเป็นสมุนไพรบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็มีทานครับก็เพื่อนๆเขาก็แนะนำมาให้บ้างซื้อมาให้ลองทานบ้างอะไรบ้างครับ
อืมอืม ดีขึ้นไหมครับ
มันก็ถามว่าดีขึ้นไหมมันไม่ชัดเจนไม่เหมือนตัวที่ทานอย่างเนี้ยมันคือไม่เห็นชัดเจน ครับไม่เหมือนที่ทานเนี่ย
อ๋อ แสดงว่ายาที่คุณหมอให้ก็
ครับ
ทานแล้วก็ทรง
ใช่ครับใช่ครับ
ๆระดับความดันไม่ลดลง
ครับก็ยังมีมึนหัวมีอะไรอยู่
เบาหวานไม่ลดลง
ก็ ก็ยังเป็นอยู่อะฮะคือมันไม่ค่อยชัดเจนคือเราก็ต้องยังไปทานยาปกติของหมอปกติ
ครับ
ยาของหมอยังทานอยู่ปกติ
อืมอืมอืม
ครับก็ยังทานอยู่ปกติอาการ
อืม
ก็มี ยังเป็นปกติยังเป็นเหมือนปกติแหละครับ
ก็เหมือนกับพฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมเลยยังเพียงแต่ว่าเบาเบาใช่ครับ
ลุกเข้าห้องน้ำก็ยังเหมือนเดิม
<laughs> เพียงแต่ว่ามันไอ้นี่กว่านิดนึงคือเราก็ นอนเร็วขึ้นนิดนึง เพราะที่กลัวมากคือกลัวความดันโลหิตมากกว่าครับ
อ๋อ เออแสดงว่าเป็นคนพักผ่อนน้อยด้วย
ก็คือนอน ใช่ครับก็คือนอนให้เร็วนิดนึงนั่นเองคือช่วยเหลือตัวเองตรงนี้นะครับแล้วก็ทานยานั่นเอง
ครับ อ่าฮะ
ทานยาที่หมอให้
แล้วไปศึกษาอะไรถึงทราบว่าบิมสามารถจะช่วยได้
ก็พอดีเจอพี่จิพอดีแล้วครับ
เอาพิจิอีกแล้วเอ
<laughs> ไปเจอพี่จิก็แนะนำมาแล้วผมก็คือเราก็ตอนนั้นก็ต้องการหาที่เป็นพืชอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าไม่อยากกินพวก
อ
ยาของหมออะ
เคมี
เคมีฮะอยากทานพวกเป็นพวกสมุนไพรเป็นพืชก็พอดีพี่จิก็แนะนำแล้วก็บังเอิญแม่ผมก็เป็นด้วย ก็ตั้งใจว่าจะซื้อให้คุณแม่ทาน
คุณแม่เป็นอะไรครับ
ก็เป็นเบาหวานที่มาที่นี่เมื่อคราวที่แล้ว
อ๋อคุณแม่เป็นเบาหวาน
ใช่ครับเป็น
อ่าฮะ
ของคุณแม่เป็นมานานมากแล้ว
ครับ
ครับอันนี้ผมก็ซื้อไปก็ลองกับคุณแม่ก่อน
แสดงว่าเราเริ่ม่สูตรสีฟ้าก่อน
ก็คือให้แม ทาน ใช่ใช่ครับใช่สูตรสีฟ้าแล้วฮะ
อ่า ให้คุณแม่ทดลองก่อน
ก็ ให้แม่ทานก่อน
โอ้ยอย่า
<laughs> เพราะว่าคน
แล้วแต่จะคิดนะฮะ
มีอายุ <laughs> ไม่คือเป็นห่วงกันไงฮะให้แกอยากให้แกทานแล้วก็ถามแก
เอ้ยเอาจริงๆสิ
ว่าจริงๆ เป็นห่วงแกให้แกทานแล้วก็ถามแกว่าคือถามก็ทุกวันนะแม่เป็นไงบ้าง
<laughs> ล้อเล่นนะ
รู้สึกเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมอะไรไหมแต่พอแกทานเสร็จปุ๊บแกเริ่ม จาก อันแรกเลยคือจากหน้าแกเริ่มใสขึ้นแล้วขาเนี่ยปกติตอนผมรับตอนที่ทานนะผมรับแกมาอยู่ด้วย
อืม
จะนวดขาให้แก พอแกทานไปได้สักอาทิตย์หนึ่งแกรู้สึกก็ถามแกทุกวันแกก็ ไม่ต้องนวดแล้ว บอกเออแม่คุยว่าเนี่ย <laughs> คุยหรือเปล่าก็คือจะต้องนวดขาก็บอกไม่ต้องนวดแล้วแล้วแกก็
เออ
เริ่มเดินมาทำกับข้าวให้ทานอะไรอย่างเงี้ยจากที่ว่าแกขาแกค่อนข้างจะมีปัญหา
อืม
แกก็ดีผมก็ทาน
อืม
คุณแม่ตอนนั้นทาน4 เม็ดเช้ากับเย็น
ครับ
ครับ ผมก็เลยตอนแรกผมก็4 เม็ดเหมือนคุณแม่บ้างก็รู้สึกเอ๊ะกลางคืนก็ไม่ค่อยปวดฉี่ละ
นี่แสดงว่ากรรมพันธุ์แน่นอน
สิ่งที่เห็นชัดเจนครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ที่เห็นชัดเจนคือ ชัดเจนที่สุดก็คือเริ่ม ไม่ฉี่ละ คือหลับเต็มที่แล้วตอนนี้คือนอนได้เต็มที่ไม่ใช่ครับเราไม่ลุกขึ้นมาฉี่แล้วเราก็นอนยาวแล้ว
ไม่ลุกขึ้นมาฉี่ ไม่ใช่ฉี่ราดนะ
<laughs> ไม่ใช่
เอาบางคนไม่ลุกขึ้นมาฉี่นี่นึกว่าฉี่ราด
ครับ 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 ก็ไม่ปวดฉี่ เราก็นอนพักผ่อนเต็มที่
เออ
ก็รู้สึกดี
นี่รู้สึกเมื่อไหร่เมื่อทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่า
แล้ว ประมาณ มีนาครับมีนาเมษา มีนาเมษาพฤษภานี่มิถุนาไม่ต้อง3 เดือน3 เดือนมาผมไม่ได้ทานยาความดันเลย
หมายถึงว่าในกรณีของเบาหวานเนี่ยทานสูตรสีฟ้าเข้าไป
ตั้งแต่ทาน ใช่ครับ
สักประมาณ3 เดือนเหรอฮะ
ครับ3 เดือนมีนา
ที่
ที่รู้สึกว่าไม่ต้องลุกขึ้นมาทำ
ไม่ต้องลุกขึ้น
อ๋อ
ธุระกลางคืน
ตอน ที่ไม่ต้องเนี่ยใช่ไหมฮะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับพี่
โอ้อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวที่เห็นระบบ ขับถ่ายที่เห็นชัดเจนเลย
พักผ่อนได้เต็มที่มากขึ้น
ชัดเจน ใช่ครับ
พอพักผ่อนเต็มที่ความดันมันก็น่าจะลงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็ลง
นี่ที่ทานเฉพาะสูตรสีฟ้าอย่างเดียว
ผมทานสีฟ้าอย่างเดียวใช่ครับทานสีฟ้าอย่างเดียว
อืม
ครับ
อย่างกรณีอย่างเงี้ยท่าน ถ้าถามจริงๆก็คือจะต้องเริ่มจากเบาหวานก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยที่เป็นทั้งเบาหวานทั้งความดันโลหิตสูง
คอเลสเตอรอลด้วย
คอเลสเตอรอลด้วยควรเริ่มจากสูตรสีฟ้า
ครับ
แล้วสูตรที่ทานคือ
สีฟ้า
ที่ผมสีฟ้านะครับพี่ขวดสีฟ้า
กี่เม็ดกี่เม็ดต่อวัน
สี
สี่ครับก็คือเช้ากับเย็นอย่างละสอง
เช้า กับก่อนนอน
ใช่ครับก่อนนอนครับ
ถูกต้องไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับครับก่อนนอน สำหรับสูตรสีฟ้าเนี่ยถ้ารับประทานก่อนนอนจะทำให้หลับสบาย หลับสบายถ้าสมมติเป็นสูตรสีอื่น
อืม
ตอนก่อนนอนอาจจะต้องลุกขึ้นมากลางดึกเพื่อไปฉี่เพราะมันมีองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่มันจะช่วยขับปัสสาวะแต่สำหรับเบาหวานเนี่ยจะทำให้ไอ้ตรงนั้นมันมีลดน้อยลงบ้าง
อืม
นะครับก็จะทำให้หลับสบาย
ครับ
นะครับหลับสบายแล้วก็ ลดน้ำตาลได้อย่างสวยงามครับก็มีการวัดนะครับ4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันนะครับมันก็จะลดสาร3ตัวที่มันมีมากเกินไปในผู้ป่วยเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานนะครับดูจอนะครับ มันมีความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสาร3ตัวนี้เยอะเกินไป คือ TNF alpha interferon gamma แล้วก็
ครับ
interleukin 17นะมากกว่าปกตินะครับทั้ง3ตัวเนี่ยนะครับ มันก็เป็นปัญหาก็คือ ทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยน้อยลงโดยเฉพาะตัวที่1ตัวที่2เนี่ยนะครับ
อืม
เพราะมันไปทำลายตับอ่อนโจมตีตับอ่อนซึ่งเป็นมี beta cell ซึ่งหลั่งอินซูลินอยู่
ครับ
พอถูกโจมตีมันก็หลั่งอินซูลินน้อยลงก็เป็นต้นเหตุของอาการเบาหวานประเภทที่1ในขณะเดียวกันครับ มันก็ทำให้มีอาการดื้อต่ออินซูลินด้วย เมื่อดื้อต่ออินซูลินก็เป็นอาการเบาหวานประเภทที่ 2นะครับ
ประเภทสอง
ตัวสุดท้ายคือ interleukin 17ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่มอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับเบาหวานก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีสาร3ตัวนี้มากเกินไปมันก็เกิดอาการเบาหวานนะครับทั้งประเภทที่1ประเภทที่2ได้ แคปซูลของเรานะครับ ในเวลา 15 วันนะวันละ 4 เม็ดนี่นะครับ ทั้ง 3 ตัวเนี่ยลดลงไปชัดเจนนะครับ ถ้าเราวัด จากเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง แคปซูลแป้งนี่คือสีฟ้าจาง สีฟ้าอ่อน
ครับ
แคปซูลสีฟ้าของเราก็สีฟ้าเข้ม ลูกศรชี้ก็คือสาร 3 ตัวที่เจ้าปัญหาตรงนั้นนะครับ ดูชัดๆนะฮะตัวที่มีปัญหาคือ TNF อัลฟา นี่คือคนกินแป้ง คนที่กินแคปซูล ลดเหลือ 30% คนที่ กินแป้งอินเตอร์เฟอรอนแกมมา แค่นี้แต่คนกินแคปซูล
ปกติ
มันจะแค่ 60% 70% แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
มันมีการลดลงชัดเจน ข้อมูลนี้บ่งบอกชัดๆว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้อาการเบาหวานทั้งประเภทที่ 1 ประเภทที่ 2 ลดลง
ได้ไปตรวจหรือยังครับหลังๆ
ตั้งแต่ทานแล้วยังไม่ได้ไปหาคุณหมอแล้วครับ
แต่รู้สึกได้ว่า
ว่าแล้ว แต่รู้สึกโดยตัวเองได้ว่ารู้สึกร่างกายมันดีขึ้นนะครับ
ที่เกี่ยวกับเบาหวานก่อนก็คือ
มันสดชื่น ครับ
เข้าห้องน้ำ
ก็คือกลางคืนไม่ฉี่ครับแล้วก็อาการเจ็บหน้าอกนี่แทบไม่มีแล้วพี่
ครับ
แต่อาการเจ็บหน้าอกแทบไม่มีแล้วผมก็ทานปกติอาหารนะครับน้ำหนักก็ลดน้ำหนักลดประมาณ6
ไม่มี
กิโล แต่ว่าอาหารทานปกไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะ
โอ้
ทานข้าวหรือทานอะไรก็ปกติหมดเลยครับ
พฤติกรรมเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมแต่น้ำ
ปวดหัวล่ะ
ปวดหัวก็น้อยมากแล้วพี่ตอนนี้แทบไม่นั่นเลยครับ น้อยมากเลย
ครับขอบคุณมากครับคุณหนุ่มครับขอบคุณครับ